Skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers on the I know when he come, come, he ain't never gonna leave me.
Let's get this money. One yen, yuan, better know I'm on it.
ตื่นมาแต่เช้าอะ คือมันเช้าเกิน
ก็มันก็ต้องเช้าอย่างนี้อะค่ะ
ทำไมอะ
ไปใส่บาตรลูกวันนี้วันพระ
จะปลุกอะไรเป็นเช้าไปไหนเนี่ย
เธออยากใส่บาตรอะเนาะ
ง่วงหมดเลย
นี่คือเตรียมใส่บาตรลูก
ใส่บาตรตอนเย็นก็ได้
ใส่บาตรตอนเย็น
<laughs> ทำไมอ่ะ
บ้านใครใส่บาตรตอนเย็น
อ้าว
ใส่บาตรตอนเย็นเนี่ยมันมีเหรอ
ทำตอนไหนอ่ะเราก็ได้บุญเหมือนกัน
นี่แหละทำแต่เช้าเลย วันนี้เป็นวันพระ
งั้นทำเสร็จแล้วขึ้นไปนอนได้ไหมล่ะ
เอาก็แล้วแต่เธอเนาะ
เอออ้าวใส่บาตรด้วยมาม่าตายไปก็ได้มาม่าไปกินอ่ะดิเนี่ย
วางข้างหน้า ไม่ นี่ของใส่บาตรเยอะแยะต่อทำตั้งแต่ตีห้าเลยเนี่ย แกงส้ม
อ้าวไม่เห็นชวน
อือหือ มีใครตื่นมั่ง ตีห้าไม่มีใครตื่น
แล้วอีเวนต์บูเขาตื่นไหมล่ะพูดมาช่วยยายไหม
นี่ เวทวูดตื่นตลอดค่ะ
มันเคยนอนไหมคะ
ก็นอนค่ะ
ถามมันก่อน
นอนค่ะ เวทวูดตื่นเลยเพราะหูไวมาก
ฉันนอนไม่หลับเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
เป็นไร
ไม่รู้เป็นไรไม่รู้
ปวดตาเหรอ
ไม่ได้ปวด
หรือว่าไม่ได้เที่ยว
เออใช่ พระมากี่โมงอะ
เจ็ดโมงลูก นั่งรอก่อน
เอาอะไรมาทำบุญบ้าง
ก็ ตื่นมาก็แกงส้มลูก แกงส้มแต่แกงส้มปลากระป๋อง แล้วก็ ตอก็ ขี่ไปซื้อดอกไม้แล้วก็น้ำเต้าหู้หนูขนมชั้น ปกติก็ไม่ใช่วันพระก็จะทำแค่ขนม ดอกไม้ก็จะไม่ ไม่ไม่ได้ค่อยได้ซื้อ
วันนี้วันพระเหรอ
ใช่ลูก
วันพระจริงๆอะนะ
ใช่ ไม่ใช่หลักหรอก
<laughs> แล้ววันพระเขาไม่อยู่วัดกันเหรอ
พระที่กรุงเทพจะไม่อยู่วัด แต่พระบ้านเราอยู่วัด มันแปลกกว่าใน แถวบ้านเราใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนก็ยังงงๆอยู่ที่แรกที่มาทำแถวนี้ก็ยัง โอ้เขาเป็นอย่างนี้ เขาเป็นทั่วเลยนะ แถวกรุงเทพเนี่ย ปริมณฑลเขาก็อย่างนี้เลย เขาไม่มีพระจะไปสวดที่วัด
อืม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่เตรียมเอาเองเนาะ ซื้อเขาก็มีดอกไม้กับ บุญจะได้เยอะ
คือเขาต้องทำของที่เราอยากกิน
ๆอะไรอยากกินเหรอ
ถ้าไม่เห็นอยากกินอะไรเลยในเนี้ย
อ๋อฉันชอบกินแกงส้ม
อ้าว
ลูก
แล้วเธอปลุกฉันมาทำไม รอให้มีของกินชอบฉันกินก่อนแล้วเธอค่อยปลุกฉันมาทำ
โอ้โหเราก็ทำบุญลูกกรวดน้ำ
โอ้ยมันฝืดเนี่ย
มาก
ให้ปลุกมากินเนี่ย
<laughs> รอก่อนนะ
โอ้ย
รอพระก่อน
เขาจะมาอะไร วินมาแก๊ปมาหรืออะไรมา
บินมาลูก พระ
วิน
พระนั่งบินมา พระที่มาใส่บาตรที่นี่เป็นรองเจ้าอาวาส
อ๋อเหรอ
วัด วัดเนี้ย ที่หนูไปทำบุญบ่อยๆอ่ะ
วัดลาดพร้าว
วัดบึงทองหลาง
เออ
ตัดผมแล้วน่ารักดีนะลูก ผมจริงเธอก็สวยนะ
เหมือนผู้ชาย
อ้าว
แล้วฉันจะขอพรเลย พระมา ขอให้ผมยาวทันใจ รวดเร็วทันใจไวสุดๆอ่ะ อยากขอพร
อยากขออะไรขอ
ให้เหมือนผู้หญิง มีพรข้อนี้ไหมครับ
ผม แต่ผู้หญิงเขามีผู้ผมสั้นนะ
คือฉันไม่มั่นใจเวลาแบบ เนี่ยอยากไปต่ออีกเนี่ย
อืมพอแล้วนะ สวยแล้วนะ น่ารักดี
อ๋อ ไม่สวยฉันไม่สวย
อืม
มันไม่หยุดโตสักที ฉันเบื่อ คือร่างกายมันโตแต่ผมมันไม่โตอ่ะ เธอวันพระนอกจากทำบุญเราต้องทำอะไรอีก
วันพระนอกจากทำบุญเหรอลูก หนูจะทำอะไรล่ะ ทำกับข้าวอร่อยๆกินไหม พอเธออยู่บ้าน
อืม
ใส่บาตรเสร็จเราไปตลาดกัน
ได้
ทำสักสองสามอย่างเนาะ
สิบหก <laughs> คนมาบ้านเยอะวันนี้ จะมีช่างทำผม ช่างหน้า ช่างกล้อง ผู้ช่วย โอ้ยหลายช่างเลย วันนี้
เขากินด้วยไหมล่ะ
ไม่รู้
<laughs> อันนี้คือ คือตรงเนี้ย คนจะมาใส่บาตรกันหลายคน
ไหนยังไม่เห็นมีใครเลย
ก็มีคุณยายนี่ไง คุณยายใจดี
คุณยายสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ ยามเช้าคุณยาย เอาอะไรมาทำบุญคะคุณยายวันนี้ เอาอะไรมาทำบุญจ๊ะ
มีไข่ลูกเขยกับลาบแล้วก็ผล
หนูอยากกินไข่ลูกเขยอ่ะ ขอซื้อต่อ
นี่มีนะ
ฮะ
ตลาดก็มีนะ
อ้าวเหรอ แกเริ่มทำตัวแก่เข้าไปเรื่อยๆเลยนะ
อยู่บ้านเฉยๆเนาะ ตื่นเช้ามาก็ คือมันสะดวกตรงที่ถ้าเกิดต้อทำงานบ้านเสร็จ บางทีต้อทุกวันพระต้อจะไปที่วัดใช่ไหม
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปแล้ว
อ่า
คือใส่บาตรก็จบ
ป้านา ยามเช้าค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมน้องตูนมานั่งทำบุญด้วย <laughs> คุณแม่ปลูก คุณแม่ปลูก คุณแม่ปลูก
วันเกิดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
นวด
อยากจะทำให้ลุกมาทำบุญวันพระ คุณแม่ คุณป้านาเอาอะไรมาทำบุญคะวันนี้
โอ้ย
น้ำพริกเผากุ้งแล้วก็ต้มน้ำลำไย
อุ้ยน่ากินมากเลย ยิ้มอะไร
เจ็ดโมงครึ่งแค่นั้นแหละไม่เกิน
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะตอนนี้กี่โมงแล้ว
นี่ไง เห็นไหมลูก
นี่ไงมาแล้ว
เจ็ดโมงห้านาที หนูอธิษฐานหรือยัง
เยอะมาก
อันนี้คืออยากตื่นมาใส่บาตร ก็เลยเตรียมให้
ยะถาวาริวหาปุรา เจริญพร วันนี้ซึ่งตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนแปดขอเจริญพรทุกท่านนะ
เจริญพร ปังๆนะป้านาวันนี้ ปังๆเวอร์เวอร์ยังไงต่อ
ก็กรวดน้ำไง
กดตรงไหน
นี่ไงกระถาง
อุ้ย
ต้นไม้
ฉันเพิ่งเห็นอย่าบ้านฉันต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเนี่ย เอาเอาออกไปบ้างไป
โอ้โห ต้นไม้ให้โชคทั้งนั้น
เอาไปแล้วปะ
ก็ท่องนะโมสามจบ
เออ
แล้วเราก็กรวด
คือ พระอิ่มแล้ว ลูกยังไม่อิ่มค่ะ
ค่ะ งั้นไปตลาด เราต้องไปตลาดแล้วก็ซื้อ
งั้นเธอไปฉันนอน
ซื้ออะไรมาทำกินกัน
เอาไปไป เธอก็ไปซื้อฉันนอน
จะนอน โอ้ย เอลี่ เธอบอกนอนไม่หลับ เธอก็ไปตลาดมึงสิจ๊ะ
อ้าว ชอบใช้มาก
<laughs>
หรือว่าฉันกินปลาท้อง
เนี่ยเนี่ย อยากไปนะเนี่ย อยากไปนะเนี่ย
หรือว่าฉันกินน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะไง
อ้าว ก็ได้เนาะ
ไม่แล้วก็เธอก็ไปซื้อกับข้าวไงแล้วก็ตื่นมาเดี๋ยวฉันก็กินอีกรอบ ไปเร็วๆสิปะ
ไปด้วยกัน
ก็ไปด้วยกันนี่ไง
อ้าวไปไปไป
โอ้โหตาย อะไรลูกเธอล่ะ
เอาไว้บ้าน อยู่นี่แหละลูก
ไปเปล่า ไปไหม
จะไปยังไง
ไปไหม
ไปยังไง
หน้ามันเศร้าหรือมันเศร้าเองวะ
เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่งตัวไปตลาดเปรี้ยวไปปะ
อ๋อ อันนี้คือ
ชุด glitter เลยนะคะ
ไม่เป็นไร
เธอเหมือนไปปาร์ตี้ทองหล่ออะ อยากใส่อยากใส่ไข่ปลาในแกงส้มอ่ะ
แต่มันมีขายหรือเปล่าเราไปดูกันเนาะ
เออเออเออ
เพราะว่าแกงส้มเป็นแกงส้มปลากระป๋อง
แล้วก็ เราจะทำเมนู อันนี้อยากกินเนี้ยซี่โครงหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวอ่ะ
ได้ แต่เราไปดูซี่โครงหมู
โอเค แล้วก็ อ๋อ โอ้อยากกินแค่เนี้ย
อืม
สองอย่าง
อีกอย่างหนึ่งก็ดูดูกบมาผัดเผ็ดกินไหม
ถ้ามันมีนะ
อืม
อบอบหรอ
อยากกินไหมล่ะ
หรือจะเอากบอะไรกบนาหรือกบเคโล
อ่าแล้วแต่เนาะ
กบเคโลมันกินได้ที่ไหนแล้วมันเป็นการ์ตูน
เออ เจอกบอะไรก็ซื้อกบอันนั้นแหละ ไป ไปตลาดกัน
แต่ว่าตอนเช้าฉันขอกินปลาท่องโกแล้วก็หมูปิ้ง แบบตาม step อะ
อันนี้เธอหาซื้อเลย เดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ให้
เงินฉันค่ะ
ซื้อ
โอ้ยคือของกินเยอะมากอ่ะ อยากกินอยากกินปลาท่องโกะอ่ะ
อ่ะ
เอาปลาท่องโกะจ้า
เมื่อเช้าต้อก็มาซื้อใส่บาตรไปแล้ว
หรอ
ซาลาเปากับนี้อย่างละห้า
เยอะไปปะใครกิน
เอาเอาเอาไปเอาไปลูก
อ่ะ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 
เอาไปเถอะ
แต่ต้อน้ำพริกน่ากินอ่ะ
น้ำพริกเขามีนะที่ในบ้านมีนะ
ฮะ แต่มันเป็นน้ำพริกคนละน้ำพริกไง
น้ำพริกผัด จะกินหนูจะกินอะไรกันแน่เนี่ย
ก็อยากกินอะไรหลายอย่าง จะจอดรถไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
หน้าร้านเขาเนี่ยนะ
เขาเขาไม่ว่าหรอกอันนี้ก็มาซื้อไปถิดรอบนึงแล้วอันนี้สองถุงลูก
อุ้ยร้อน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 อุ้ยร้อนอุ้ย อุ้ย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 
กินที่บ้าน
อยากกินนะหยิบมาให้ชิ้นหนึ่งสิ ขอชิ้นหนึ่ง ร้อนปะ
ร้อน
คืออะไร
ส้มตำเป็นชุดแล้วเราก็ไปตำแล้วเราก็ใส่ ปลาร้าเลย
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
มี
เฮ้ยมีจริงอ่ะ เอาไปกินตอนเย็นตอนบ่ายเหรอ
ใช่เธอเธอไม่เคยมาตลาดเช้าเหรอ
เคยแต่ว่าไม่เคยมาซื้อไปไหนอ่ะ
ไปซื้อหมู
เอ้าฉันต้องไปด้วยดิ
ไปสิ
เฮ้ย ปลาท่องโกะอร่อยอ่ะไม่เคยซื้อไปให้กินบ้างเลยถามจริง
ซื้อก็ก็ไม่มีใครกิน
ฉันค่ะ เธอไม่เคยซื้อค่ะ
ซื้อเคย
ไม่เคย
อันนี้ไปดูปลาไหม
เอาไปดิเข้าไปดิเฮ้ยเธอเธอ อบอบ
อ่ะเอาสิเอาสิ
นั่นไงนั่นไงแต่ต้องให้เขาลอกหนังนะฉันไม่กินหนัง
อันนี้กบยังไม่ได้ทำเหรอคะ มีที่แบบทำแล้วปะ
ต้องไม่ทำเองเหรอ ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องอ่ะจบอดกินแล้วอบอบเคโล
เอาไข่มดแดงไหม
เอาทำอะไรใส่ไข่เจียวเหรอ
ก็ต้มยำไงไข่มดแดงอ่ะ
ใส่ในแกงส้มเหรอ
ใส่ในแกงส้มก็ได้
ถ้ามีไข่ไปดูไข่ปลาก่อนถ้ามีไข่ปลาไข่ปลา นี่ไง แต่มันเป็นไข่ปลาอะไรถามดิ
ไข่ปลาอะไรคะ ยี่สก ไข่ปลายี่สกก็คือไปแกงส้มได้ใช่ไหม ก็คือแกงส้มได้
เอาไปเลยใส่ไปนิดนึงเอามานิดนึง
ปลาไม่ใช่เป็นอะไรอันตราย อันนี้เอาปลาอะไรไปทำผัดพริกแกงไหมลูก เอาเป็นปลาดุกมีไหมคะปลาดุก
นู่นไง
ทำหรือยัง
ยัง
ทำให้หน่อยได้ไหม เอาสักสองตัว
พอเหรอ
ก็ลองลอง
ซื้อไว้กินเล่นๆน่ะตอนดูหนังอ่ะ นักเก็ตอ่ะอยากกินอันไหนสาหร่ายฉันก็อยากกิน
แล้วแต่หนูเลยลูกเพราะว่าของพวกนี้ต้องก็ไม่ค่อยได้กิน
งั้นหนูเอานี้กับอันนี้ จบนักเก็ตไม่เอาเธอจะเอาอะไรอีกนะซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูก็นี่ไงนี่เนี่ยร้านหมู
เต้าเจี้ยวมีปะ
เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวมีแล้วซี่โครงหมูไปดูในนี้ไหม ในในร้านหมูไหม
ไปสิอ๋อโอเค
ไปอันนี้เธอไปไปรอที่รถนะลูกเดี๋ยวต้อข้ามไปซื้อขิง
ฉันไปด้วย
เอาโอเคไปไปที่ไปที่
คือจะกันซีนอะไรนะกับอีแค่ซื้อขิงให้ไปด้วยไม่ได้
ไป ไป ไม่ฉัน
หมูปิ้งฉันยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินไปซื้อกับข้าวก่อนก่อน
อ้า ยไม่เคยตามใจกันเลย
ฉันขี่รถไม่ค่อยเป็นขี่รถก็ต้องซื้อซื้อตรงตามจุดเดี๋ยวหมูปิ้งไปซื้อตรงนู้น
โอเคขี่รถไม่ค่อยเป็นอีกตัวเองอะตอนอยู่ต่างจังหวัดขี่ข้ามจังหวัดค่ะ ตายอยู่ในแค่ในซอยบอกขี่รถไม่เป็นจะไปซื้อหมูไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวรอข้ามนี่ไง ให้เขาไปกัน
คือปลาท่องโกะอร่อยขอไปโด้ปลาท่องโกะตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวตามเข้าไป แกฉันกลัวปลาท่องโกะหายอ่ะอันเนี้ยไว้ทอดตอนแบบ กลางวันนั่งเล่นน่ะ
ตูน เออ ก็บอกจะกิน จะกินตอนไหนอะไรตอนไหนบอก
แล้วซื้อซื้อของไว้ใส่ตู้เย็นเยอะแยะนะแต่เวลาอยู่ด้วยกันไม่เอาออกมากินนะชอบไว้กินคนเดียวแม่ชนะ
มันมีความสุขหรอกมากเลยนะ ถ้ากินได้กินคนเดียว
เล่น โอ้โห
ร้อยกว่าบาทนะคะ หมูร้านนี้
เอาจะถึงเวลาของหมูปิ้งฉันยัง
เอาไปสิ
หลายเม็ดเหลือเกิน
โห มาตลาดก็อย่างนี้แน่
จะเจอร้านละ ไก่ปิ้งหมูปิ้ง something like like you อุ้ย น่ากินไปหมดเลย อะไรบ้า สามไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งจ้ะคุณพ่อ
ครับสามห้าบาทครับ
กลับบ้านได้แล้ว
ใช่ ไปซื้อทุเรียนไหมลูก
อะไรฉันไม่กิน
เอาฉันฉัน ของโปรดเลยนะ
ข้าวโพดใครอะ
ฉันนะนี่
โอ้ยไม่ได้อ้วนนะคะ อย่ากินอย่ากิน
<laughs> ทุเรียนถ้าถ้าคิดคิดดีๆแล้วอ่ะบำรุงผิวพรรณ ถ้าคิดดีๆแล้วก็ไม่ต้องคิด
ยังไม่มียังไม่มีวิจัยไหนบอก
<laughs> คิดดีๆแล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องอ้วน
ยังไม่มีวิจัยไหนบอก ทำอะไรก่อนจ๊ะ
หมูเต้าเจี้ยวค่ะ
จะพูดอะไรให้ฟังนะ
พูดมา
ฉันว่ามันเช้ามาก
เช้าก็มันเป็นงานเช้าใส่บาตรเสร็จแล้วก็
สิบโมงฉันจะเริ่มถ่ายคลิปงานของฉัน
เธอก็ไปนอนเล่น
เดี๋ยวตอนนี้ฉันจะนอนก่อนกลับมาต้องมีอาหารการกินเพียบพร้อมอะ
โอเค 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 เดี๋ยวฉันจะทำไว้ให้ มีหมู
เงินทอนเหรอ
เงินทอนร้อยนึงเหรอ
เงินทอนอยู่
กระเป๋าตังค์อยู่นู่นไง
เออไม่เป็นไรเอาไว้นั่นแหละ
อยู่หน้ารถจำได้อีกเหรอ
คิดว่าค่าแม่บ้านค่าทิปทิปแม่บ้าน
โอเค โอเคลูก
โอเคไหม
โอเค
แต่ถ้าไม่อร่อยหักนะคะ
เออ
หักจุดละหนึ่งร้อยบาท ไม่สะอาดหนึ่งร้อยไม่อร่อยหนึ่งร้อยไม่ถูกต้องหนึ่งร้อย
โอเค เออเออเออให้ให้ให้กดดาวให้ด้วยนะ
โอเคกดดาว เออรอบสองแล้วค่ะคุณแม่ไหนทำอาหารเสร็จยังบ่ายสองแล้วไหนล่ะอาหารอาหารของฉันอยู่ที่ไหน
นู่นไงหลังบ้าน
โอ้ยกินข้าวยังมากินด้วยกันมา ปวดท้องหิวมาก
หิวมากก็กินเลยลูกนี่
มีอะไรบ้างคะเมนูแนะนำหน่อยวันนี้
วันนี้มี
อายกถือ
ตุ๋นซี่โครงอะไรนะเขาเรียกว่าซี่โครงหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวนี่ เห็นไหมคะ
เหมือนไม่เหมือนก็เอาไปดูรูปใน Google เอานะคะทุกคน
คือของเขาอะบางเจ้าเขาก็มีน้ำแต่นี้เคี่ยวเคี่ยวแบบไม่มีน้ำเพราะว่า อยากให้มันนุ่ม
แต่จริงๆมันต้องมีน้ำนะ
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่เนาะแล้วก็อันนี้แกงส้มปลากระป๋องแต่ก็ใส่
แกงส้มอะไร
ไข่ปลาไปด้วยค่ะ
ปลาอะไร
ปลาดุก
ปลาดุกผัดอะไร
ปลาดุกผัดพริก
พริกอะไร
อันนี้เขาเรียกว่า
พริกอ่อน
ชูชีปลาดุก
ไม่ชูชีชูชีทำอีกแบบนึงปลาดุกผัดพริกอ่อน คือแม่จะแบบตั้งชื่อเองอ่ะ
ไม่ใช่ฉันเรียกอย่างนี้
มันห้ามเรียกมันผิดไง นะฉันลองชิมสิ
ฉันว่าฉันใช้มือดีกว่าไหม เดี๋ยวมันกระเด็น มันเป็นไงมั่ง โอเคไหม แต่ว่ามันโอเคนะ แต่ต้อตุ๋นแห้งไปหน่อยแค่นั้นเอง
อืม มันแห้งไปหน่อย
แต่รสชาติมันอร่อยเลยนะ เพราะว่า
มันหวานปะ
ก็เธอบอกไม่เอาเค็ม
หวานหวานเค็มด้วยน่ะ
มันก็จะเค็มเต้าเจี้ยวไงลูก
เหมือนหมูหวาน
เหมือนหมูหวานแต่ว่ามันใส่เต้าเจี้ยวนะ
วันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ทำบุญทำกับข้าวแล้วอะไรอีก
ทำบุญทำกับข้าวแล้วก็ซักผ้า ทำบุญทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านเหลือแต่อาบน้ำเวทบูดยังไม่ได้อาบน้ำเวทบูดเพราะว่า
ไม่พอนะฉันไม่จ่ายนะทำแค่นี้
อาทิตย์นึงแล้วแล้วเธอจะให้ทำอะไร
ทำเยอะกว่านี้
ทำเยอะกว่านี้คืออะไรอ่ะ
สร้างห้องขึ้นมาเลยในบ้านอ่ะ
ห้องอะไร
ก่อปูน โซฟาเนี่ยซักหรือยัง
โซฟานี่ทำความสะอาดแล้ว
ทีวีล่ะเช็ดไหม
เช็ดแล้วทำความสะอาดแล้ว
อืมถูกต้อง
เย็นเย็นก็ต้องทำอีกรอบนึง
อืมคิดดี เดี๋ยวนี้ฉันฝึกให้แม่ฉันดูแบบ Netflix เอช บี โอ ฉันก็ไม่เหงานะเมื่อก่อนเคยดูป่ะซีรีส์ฝรั่งพวกเนี้ย
ไม่เคย
พอดูแล้วเป็นไง
แต่ต้อชอบดูอยู่แล้วหนังฝรั่งหนังเกาหลีอะไร
อืม
พวกเนี้ย เพราะไม่มีเวลาดู
ไม่ตอนอยู่สนุกบาทมันไม่มีไงหนังแบบเนี้ย
แล้วก็ไม่มีเวลาดูนึกออกไหม
อืมแล้วพอได้ดูแล้วเป็นไง
ดูแล้วก็ชอบดู เมื่อก่อนมีแต่ซีดีใช่ไหม
อืม
ซีดีก็ดู ดูไม่ใช่ไม่ดูแต่ก็ไม่มีเวลาดูวันหยุดก็ไปช่วยแม่ขายของ
อืม
วันธรรมดาก็ทำโอ ทำโอทำงานทำโอ
ทำงานข้ามจังหวัดนะคะ ภาษาโรงงาน อ่ะเดี๋ยวฉันขอหักก่อนนะอันนี้หักสองร้อยบาทอันนี้หักเอ่อ
อันนี้จะหักทำไม
ขอหักก่อนดิจานไม่สวยหักหนึ่งร้อย อันนี้หักห้าร้อย
ทำไม
จืดไปหน่อย มา
เพราะว่าเรา
เอาคืนมาเก้าร้อยเมื่อเช้าอะ เอาคืนคืนมา ฉันบอกไว้แล้ว
หมดไปแล้ว
หักหมดทุกเม็ด
หมดไปแล้วค่ะ
อ้าวแล้วใครจะรับผิดชอบเขาเนี่ย
อันนี้ก็คือกินในบ้าน
ใช้จ่ายได้บ้าง อ่ะบอกลาคุณผู้ชมไป
บอกลา
จบสักทีหนึ่ง
ก็จบไง
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
จบ อ๋อเจอกันคลิปหน้าค่ะ
พูดแค่นี้
กด อะไรนะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเอลี่แบคโควานะคะ
ว้าว ฉันต้องตื่นแล้วตอนนี้บ่ายสามละ
วันนี้ก็จะทำสามอย่างแล้วก็จะไปแล้วค่ะจะไปกันห้อง
ไปไหน
ห้องใครห้องมัน
อย่ามาอยู่ร่วมกันไม่ดี
Miniskirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers up. I know when he come, come, he ain't never gonna leave me.
Let's get this money. One yen, yuan, better know I'm on it.